สวัสดีครับผมครับคลิปนี้ก็มีข่าวข่าวเกี่ยวกับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่ทำช่อง YouTube นะครับ เกี่ยวกับ นโยบายใหม่ของ YouTube นะครับเกี่ยวกับการอัปเดตล่าสุดนะครับ เกี่ยวกับการปรับปรุงนโยบายนะครับครั้งล่าสุดของ YouTube นะครับ ข้อมูลอัปเดตล่าสุดนะครับของ Creator นะครับผม เดี๋ยวผมจะได้อ่านข้อความนี้ให้ฟังนะครับ ผมว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ บางท่านก็ อาจจะคิดน้อยใจและก็เหนื่อยอาจจะท้อนะครับ เกี่ยวกับเรื่อง การสะสมเหรียญนะครับ อย่างเราช่องที่เพิ่งผ่านกฎใหม่ๆนะครับ เริ่มเก็บเหรียญสะสมเหรียญนะครับ อาจจะมีว่าเหรียญลดเหรียญหายอะไรประมาณนี้ครับเหรียญลดหดหายไปไหนว่าอะไรอะไรประมาณนี้นะครับ อาจเกิดการ เข้าใจการ เหนื่อยการล้านะครับ ผมการท้อแท้เพราะว่า ก็ต้องใจเย็นๆกันบ้างนะครับ ผมก็ เรามาดูกันนะครับว่าสถานการณ์มันเป็นยังไงบ้างนะครับผม แต่สำหรับช่องผมถึงจะเป็นช่องเล็กๆนะครับ ผมก็ไม่ได้มีรายได้อะไรมากมายนะครับ ช่องก็ไม่ได้ปังนะครับ ผมก็ไม่ได้มี ผู้ชมภายนอกมากมายเท่าไหร่นะครับ ส่วนมากก็มีแต่เพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่ทำช่องมาดูให้มารับชมให้กำลังใจนะครับ ผมก็มี เอฟ ซี ข้างนอกบ้างนะครับ ก็แต่ไม่ค่อยเยอะนะครับ ผมเพราะระบบยังไม่ดันคลิปของเราส่งออกนะครับ เป็นช่องที่ยังไม่ปังอยู่ในระดับที่ว่า ตามเปอร์เซ็นต์มาตรฐานของ อยอดผู้ติดตามนะครับ ผมอย่างน้อยก็มีผู้ติดตาม ผู้ชมรับชมให้ก็ มากกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้ติดตามอยู่นะครับ ผมก็ถึงอยู่ในเกณฑ์ที่ว่าอยู่ในมาตรฐานที่ว่าเป็นช่องที่พอใช้ได้นะครับ แต่ไม่ได้ว่าช่องที่ว่าปังๆที่มีรายได้เป็นกอบเป็นกำประจำนะครับ ผมแต่เราก็มีข้อมูลตรงนี้ได้นะครับ ผมเราไปเสาะหาเราไปดูได้นะครับ ข้อมูลว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ การผ่านกฎใหม่ๆ การเก็บสะสมเหรียญก็จะยากสักหน่อยนะครับ ผม บางท่านนะครับ ผมบางช่องก็เข้าใจนะครับ อาจจะมีการหายบ้างนะครับ ส่วนผมด้วยตนเองนะครับ ผมไม่ค่อยเจอหนักๆนะครับคือที่ว่าเหรียญหายหรือว่าอะไรนะครับ มัน ส่วนของผมที่เจอก็ช่วงแรกๆก็มีบ้างนะครับ ก็หักไปส่วนมากก็เป็นเกี่ยวทุกอย่างมีค่าใช้จ่ายนะครับอย่างค่าโฆษณาอันอาจจะมีการหักอะไรไปบ้างนะครับ ก็ เฉพาะเดือนแรกๆนะครับ ผมต่อต่อจากนั้นมาก็จะคงที่นะครับ ถ้ารายได้เราอัปเดตไปถึง AdSense แล้วก็รายได้เราก็คงที่นะครับ ส่วนอยู่ใน สตูดิโอนะครับ อยู่ในหลังบ้านเราก็เช็คได้อยู่นะครับ ผมเราจะดูแบบว่า เหรียญแต่ละคลิปนะครับ แล้วก็รวมยอดเหรียญในระยะเวลา เช็คใหญ่ ยี่สิบแปด วัน หรือว่า เก้าสิบ วันนะครับ หรือว่าจะดูตลอดอายุนะครับ เราจะไปอยู่อยู่ตรงนั้นนะครับผม เพราะ ยี่สิบแปด วันจะมีการเปลี่ยนแปลงทุกการประเมินทุก ยี่สิบแปด วันนะครับผม เหรียญ บางครั้งมันก็ไม่ได้หายไปไหนนะครับ อยู่ตรงนั้นนะครับ ถ้าเราจะดูนะครับผม ก็แต่บางท่านก็บอกว่ามีเหรียญหายเหรียญหดหายไปอะไรประมาณนี้นะครับ เรามาดูกันนะครับว่า YouTube มีการ ปรับเปลี่ยนยังไงบ้างนะครับ ข้อมูลอัปเดตล่าสุดนะครับผม เดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟังนะครับผม เกี่ยวกับบทความแสดงการปรับเปลี่ยนปรับปรุงนะครับ นโยบายครั้งล่าสุดของ YouTube นะครับ จากนี่เป็นข้อความจาก support google dot com นะครับผม ครับ ข้อมูลอัปเดตล่าสุดนะครับ โปรแกรมพาร์ทเนอร์ YouTube นะครับ มีนาคม สองพันยี่สิบสอง นะครับ ข้อมูลอัปเดตเกี่ยวกับโฆษณาในรัสเซียนะครับ เนื่องด้วยสงคราม ที่กำลังเกิดขึ้นในยูเครน เราจึงหยุดแสดงโฆษณา YouTube และ Google ทั้งหมดนะครับ รวมถึงหยุดให้สิทธิ์เข้าถึง ฟีเจอร์นะครับ การสร้างรายได้ทั้งหมดในรัสเซียไว้ชั่วคราวนะครับ ด้วยเหตุนี้ผู้ชมในรัสเซียจะไม่เห็นโฆษณาหรือฟีเจอร์การสร้างรายได้ เช่น การเป็นสมาชิกของช่อง Super Chat Super Sticker หรือสินค้า ซึ่งหมายความว่า Creator YouTube จะไม่มีสิทธิ์สร้างรายได้จากโฆษณาสำหรับการดูที่ได้รับในรัสเซียนะครับ หรือรายได้จากฟีเจอร์การสร้างรายได้อื่นๆ เป็นการชั่วคราวนะครับ การเปลี่ยนแปลงนี้จะส่งผลกระทบต่อโฆษณาที่แสดงต่อ ผู้ใช้ หรือ จากฟีเจอร์การสร้างรายได้อื่นๆภายนอกรัสเซียนะครับผม กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบสอง นะครับ ข้อมูลอัปเดตเกี่ยวกับการสร้างรายได้ขณะเกิดสถานการณ์วิกฤตในยูเครนนะครับ เนื่องด้วยสถานการณ์วิกฤตในยูเครน เราได้หยุดการสร้างรายได้ของ YouTube ไว้ชั่วคราวสำหรับช่องทางสื่อที่ได้รับเงินสนับสนุนจากรัฐบาลของสาธารณรัฐรัสเซียนะครับ เราจะติดตามสถานการณ์นี้อย่างใกล้ชิดและปรับเปลี่ยนตามความเหมาะสมนะครับ นี่ ก็ข้อความจาก support Google นะครับ support google dot com นะครับผม นโยบายเกี่ยวกับฟีเจอร์และผลิตภัณฑ์นะครับ มีนาคม สองพันยี่สิบสอง นะครับ การอัปเดต ขีดจำกัดนะครับ การยืนยันช่องตรงนี้สำคัญนะครับผม ในเดือนกุมภาพันธ์เราได้อัปเดตการยืนยันช่องเพื่อจำกัดจำนวนช่องที่สามารถเชื่อมโยงกับหมายเลขโทรศัพท์หนึ่งหมายเลขนะครับ เพื่อช่วยป้องกันการละเมิด ขณะนี้คุณเชื่อมโยงหมายเลขโทรศัพท์หนึ่งหมายเลขกับช่องได้สูงสุดสองช่องต่อปีนะครับผม นะครับสำหรับใครจะดูข้อมูลรายละเอียดเพิ่มเติมก็แตะเข้าไปตรงตัวหนังสือสีฟ้านะครับ ที่ว่าดูข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับผมอยู่ในอ่า support google dot com นะครับผม นะครับ ดูประวัติแต่ละปีนะครับ ก็แตะเข้าไปแตะได้นะครับ ตรงตัวหนังสือสีน้ำเงินนะครับ การดูประวัติของแต่ละปีของการเปิดตัวผลิตภัณฑ์ การปรับปรุงนโยบายและการดำเนินการตามความรับผิดชอบของ YouTube นะครับ ครับ ผมนำเสนอเพียงเบื้องต้นเพียงเท่านี้นะครับ ท่านใดที่มีข้อสงสัยอะไรอย่างไรก็ให้เข้าไปที่ support google dot com นะครับผม เกี่ยวกับการปรับปรุงนโยบายของ YouTube นะครับผม support google dot com นะครับผม จาก YouTube นะครับ การปรับปรุงนโยบาย YouTube นะครับผม ถ้าใครข้องใจอะไรไม่เข้าใจอะไรตามที่ผมอ่านให้ฟังไปแล้วนะครับ นี่เป็นแปลข้อความที่แปลเป็นภาษาไทยออกมาแล้วนะครับผม ก็อย่างว่านะครับผม รายได้อาจจะลดลงลงนะครับสำหรับผู้ที่มีผู้ชมทางรัสเซียนะครับ แต่ถ้านอกรัสเซียก็ยังเป็นปกตินะครับผมก็จะไม่มีผลกระทบมากมายเท่าไหร่นะครับผม แต่ก็มีกระทบบ้างนะครับผมสำหรับมีผู้ชมอยู่ที่รัสเซียนะครับ จะไม่แสดงโฆษณานะครับผม เกี่ยวกับฟิวเจอร์การสร้างรายได้ทุกอย่างนะครับผม แล้วก็สำหรับการยืนยันนะครับ ที่สำคัญนะครับ เกี่ยวกับการอัปเดตขีดจำกัดการยืนยันช่องนะครับผมสำหรับหนึ่งหมายเลขโทรศัพท์นะครับ จะพ่วงช่องที่จะได้สองช่องเท่านั้นนะครับ ต่อปีนะครับผมนะครับ ถ้าใครอยากดูรายละเอียดก็ต้องแตะเข้าไปดูอ่านข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับผมอยู่ที่ตรงที่มีตัวหนังสือเป็นสีน้ำเงินให้แตะเราให้เราคลิกเข้าไปอ่านรายละเอียดตรงนั้นได้นะครับผมครับ ก็วันนี้ก็มีมานำเสนอเพียงเท่านี้นะครับสำหรับข่าวดีอย่างหนึ่งนะครับผมผมว่าใน สองสาม วันที่ผ่านมานะครับผม ผมไม่ได้ลงคลิปมาเป็นเวลาเกือบสองอาทิตย์นะครับ ไม่ได้ลงคลิปยาวนะครับ ผมลงคลิปสั้นไว้แค่ สองสาม คลิปนะครับผม แต่ผมสังเกตดูนะครับ ผมก็ส่วนมากก็มีแต่เพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่มาให้กำลังใจนะครับ แวะเวียนมาเยี่ยมเยือนก็ขอขอบคุณในน้ำจิตน้ำใจเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่มีให้กับช่องเล็กๆของช่องผมด้วยดีเสมอมานะครับผมแม้การเยี่ยมเยือนไปหาพี่น้องช้าบ้างนะครับ ถึงผมจะไม่ได้ลงคลิป แต่ผมมีเวลามีโอกาสผมก็ไปเยี่ยมเยือนให้กำลังใจเพื่อนๆพี่ๆน้องๆอยู่สม่ำเสมอนะครับ อาจจะไม่ทั่วถึงนะครับ ผมก็ขออภัยไว้ตรงนี้ด้วยนะครับ ผมก็พยายามอยู่นะครับ ผมมีเวลามีโอกาสก็พยายามหมุนเวียนไปนะครับ ผมให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ ก็ถึงแม้ว่าจะยอดวิวไม่ได้สูงอะไรมากมายเท่าไหร่ แต่ว่าเราไปเยี่ยมเยียนเพื่อนบ้าง ก็เพื่อนฝูงก็มาให้กำลังใจเราบ้างอย่างนี้นะครับ เหรียญมันขยับอยู่นะครับผมผมไม่ได้ลงคลิปมาได้เกือบสองอาทิตย์แต่ผมเห็นในคลิป สองสาม คลิปที่ รันขึ้นมานะครับผม ไปเช็คดูเหรียญยอดเหรียญมันขึ้นกว่าช่วงที่ผมทำคลิปแบบว่าลงคลิปทุกวันทุกวันด้วยครับผมเพราะว่าแต่ก่อนผมคลิปผมมันไม่ได้ เหรียญเยอะมากมายนะครับส่วนมากก็ศูนย์สูงสุดก็มี ศูนย์จุดศูนย์ห้า เท่านั้นนะครับ ศูนย์จุดศูนย์ห้า ศูนย์จุดศูนย์หก นะครับส่วนมากก็ ศูนย์จุดศูนย์สอง ศูนย์จุดศูนย์สาม นะครับเพราะยอดวิวเราไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะครับผมก็ ระดับแค่ สองสามร้อย สูงสุดนะครับผมก็หลักร้อยประมาณนี้นะครับมันก็ไม่ได้มีเหรียญอะไรมากมายนะครับแต่ สองสาม วันมานี้ผมเห็น บางคลิปขยับขึ้นมาเป็น ศูนย์จุดห้าศูนย์ นะครับกระโดดเลยนะครับไม่น้อยนะครับเพราะว่า ศูนย์จุดห้าศูนย์ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับครึ่งเหรียญแล้วนะครับผมต่อเลยต่อคลิปนะครับ ศูนย์จุดสอง กสอง สอง ศูนย์ ศูนย์จุดสองห้า อะไรประมาณนี้ ก็กระโดดขึ้นมานะครับจาก ยอดอันเดิมแต่เก่ามันจะไม่เกิน ศูนย์จุดศูนย์ห้า หรือ ศูนย์จุดศูนย์หก อะไรประมาณนี้นะครับก็ถือว่าดีนะครับให้กำลังใจเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับขยันลงคลิปสม่ำเสมอนะครับผม ก็ มีเวลาว่างๆก็นะครับก็ไปแวะเวียนทักทายเยี่ยมเยือนให้กำลังใจเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับมันเยี่ยมเยือนกันก็นะครับผมแล้วก็เราจะได้ ไม่หลุดจากเป็น เอฟ ซี ซึ่งกันและกันนะครับผม นะครับถ้าไม่ได้ไปหากันนานมากอะไรอาจจะมีการหลุดกันอะไรไปบ้างก็เป็นได้นะครับผมการติดตามกันให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะครับตรงนี้ก็เป็นประโยชน์ต่อ ตัวเราเองนะครับต่อช่องเราด้วยนะครับต่อเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเราก็จับมือให้กำลังใจซึ่งกันและกันไปนะครับผม นะครับในเมื่อช่องเรายังไม่ได้มีผู้ชมภายนอกมากมายระบบยังไม่ได้ดันส่งออกนะครับก็ก็มีแต่ ยอดรับชมมาจากผู้ติดตามนะครับผมยอดวิวยอด ชั่วโมงยอดการรับชมก็มาจากผู้ติดตามนะครับผมก็ถึงแม้ว่าจะน้อยนิด ไม่ได้เยอะสักเท่าไหร่นะครับแต่ก็ มารับชมให้กันตาม ปกตินะครับผมเป็นธรรมชาตินะครับถ้าโฆษณายาวเกินไปก็กดข้ามนะครับผมมันบางครั้งเป็นคลิปยาวบ้างส่วนมากช่องผมจะลงคลิปยาวสักหน่อยนะครับผมก็ตามเนื้อหาของคลิปนะครับผมก็ใส่ยาวไปแล้วก็อาจจะมีโฆษณาขั้นกลางอะไรประมาณนี้อาจจะวางโฆษณาหลายตัวนะครับถ้าตัวไหนมันยาวก็เราก็กดข้ามได้นะครับผมไม่ต้องดูให้ถึงว่าต้องเป็นโฆษณา สี่สิบห้าสิบ นาทีอย่างนี้นะครับผมก็เราก็กดข้ามธรรมดานะครับไม่ว่ากันนะครับไม่เป็นไรนะครับ ก็ อย่างน้อยๆก็ ยังดีใจอยู่นะครับเพื่อนๆพี่น้องๆมาให้กำลังใจก็ช่วยให้มีเหรียญมีขยับนะครับขอบคุณทุกกำลังแรงใจทุกคนที่แวะเข้ามารับชมทุกวินาทีการรับชมนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายครับ